Galaxy of Dreams โลกที่ก้าวไป ภารกิจของเราคือการช่วยเหลือผู้ที่ถูกทำลายความฝัน UTCC Dream Master จะกอบกู้ตัวตนของพวกเขาให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ความเป็นมืออาชีพคือเป้าหมายที่เราผลักดันให้กับรุ่นสู่รุ่น เราค้นหาเพื่อให้เขาออกแบบและถ่ายทอดความฝันนั้นออกมา และที่สำคัญ
เชื่อมความใฝ่ฝัน คุณเชื่อหรือไม่
เชื่อมโลก multiverse เชื่อมโลกความคิด
ที่นี่ที่อยู่ที่ที่ซียังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ที่ซียังมีหวังก็เพราะที่นี่คืออยู่ที่ที่ซีเธอ
เชื่อมโลกจินตนาการ
ก็ลองมา
ที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ซียังมีฝันก็ลองมาที่
เราต้องเข้าไปนั่งในหัวใจของพวกเขา
ที่นี่คืออยู่ที่ซีเธอก็ลองเข้ามา
เชื่อมมืออาชีพสู่ความสำเร็จด้วยการสัมผัสการเรียนรู้จากมืออาชีพต่างๆ หลากหลายสาขาเพื่อความสำเร็จไปสู่ทุกๆวงการ
ดีไซน์อนาคต แอท UTCC
Leaders for the Futures Futures for the Leaders
ที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ที่ซียังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ที่ซียังมีหวังก็เพราะที่นี่คืออยู่ที่ที่ซีเธอก็ลองเข้ามาดูสิเธอ
ก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ซียังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ซียังมีหวังก็เพราะที่นี่คืออยู่ที่ซีเธอก็ลองเข้ามาดูสิเธอ ก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ซียังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ซียังมีหวังก็เพราะที่นี่คืออยู่ที่ซีเธอก็ลองเข้ามาดูสิเธอ ก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ซียังมีฝันก็ลองมาที่นี่ที่นี่ที่อยู่ที่ซียังมีหวังก็เพราะที่นี่คืออยู่ที่ซีเธอก็ลองเข้ามาดูสิเธอ
พ่อ
ว่าไงจะไปไหน
ไปอนาคตด้วยกัน
โอเค
Follow your dreams.